สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำสาคูน้ำกะทิกันนะครับ วัตถุดิบและอุปกรณ์นะครับ มีข้าวโพดสุกนะครับ น้ำตาลทรายขาว เม็ดสาคูสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็น้ำกะทิสำเร็จรูป แล้วก็เกลือป่นนะครับ เดี๋ยวต่อไปไปดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำขั้นตอนแรกนะครับคือการแยกเม็ดข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดสุกนะครับ แยกออกเป็นส่วนๆนะครับ แต่ละเม็ด ขั้นตอนที่2นะครับ คือการล้างเม็ดสาคูนะครับ เราจะล้างประมาณ2รอบนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ คือการต้มเม็ดสาคูนะครับ เราจะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่เม็ดสาคูลงไปนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ต้องพยายามหมั่นคนเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่ให้เม็ดสาคูนะครับ ติดกระทะไหม้เอานะครับ พยายามคนเรื่อยๆนะครับ แล้วพยายามดูว่าเม็ดสาคูนี่หนืดพอหรือยังครับ ต่อไปนะครับ คือการใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปนะครับ การใส่น้ำตาลทรายนะครับ เรากะปริมาณให้พอดีกับเม็ดสาคูที่เราลงไปต้มนะครับ ถ้าใส่มากเกินไปมันจะหวานเกินไปนะครับ ควรใส่แต่พอดีครับ เมื่อคนมาสักพักนะครับ จะรู้สึกว่าสาคูนะครับ เริ่มมีความหนืดนะครับ แล้วก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นการใส่ข้าวโพดสุกนะครับ ลงไปในสาคูนะครับ ครับ แล้วก็เริ่มใส่เม็ดข้าวโพดลงไปได้เลยนะครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนได้สักพักแล้วนะครับ ก็ให้ทำการปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นลงนะครับ เพื่อไปทำขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ตั้งไฟอ่อนและเคี่ยวน้ำกะทิให้แตกมัน น้ำกะทิที่เราใส่แค่พอเหมาะกับขนมที่ทำนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อน้ำกะทิเริ่มเดือดและแตกมัน ให้นำเกลือป่นใส่ไปเล็กน้อยนะครับ และคนให้เข้ากันนะครับ เมื่อคนมาสักพักแล้วให้ปิดไฟแล้วก็พักไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วไปตักขนมสาคูใส่ในถ้วยได้เลยครับ เมื่อตักขนมสาคูมาแล้วให้ตักน้ำกะทิใส่ได้เลยครับ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานแล้วครับ